สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์นะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์นะคะ จะให้ผลในเชิงบวก แก่แต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอน เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2566 นี้ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณ ดาวพระศุกร์โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณเลยนะคะ แต่การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นประนั่นเอง ซึ่งประหมายถึงต่ำต้อย ด้อยค่า อ่อนแรง อ่อนกำลัง ไม่ต่อเนื่อง ไม่สมบูรณ์ ประมาณนี้นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ค่ะ โคจรมาทับเนื้อทับตัวย่อมส่งเหตุการณ์ที่จะนำพาตัวคุณไปสู่เรื่องราวดีๆ ย่อมส่งผลบวกให้กับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวปัตตนิ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ข้องเกี่ยวกับเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้น บ่อยมากขึ้น อาจจะเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามก็ได้นะ หรือได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพศตรงข้าม หรือคุณจะต้องไปช่วยเหลือเพศตรงข้ามบางคนอย่างเงี้ยก็ได้ มีการติดต่อมีการประสานงาน มีการเดินทาง รวมไปถึงมีการทำสัญญาการเซ็นเอกสารธุรกรรมต่างๆ เงื่อนไขการดีลงานต่างๆ กับบุคคลกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ และก็ไม่ได้แค่สิ้นปีนี้นะ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพระศุกร์ยังส่งผลต่อคุณไปยังเดือนมกราคมปี 2567 ด้วย ดาวพระศุกร์อีกภพเรือนหนึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึง นึกไม่ถึงอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นสมัยอยากจะเตือนให้ชาวลัคนาราศีพิจิกระมัดระวังการตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วจนเกินไป ระมัดระวังอุบัติเหตุ ระมัดระวังคดีความ ข้อขัดแย้ง ข้อพิพาทต่างๆ เรื่องราวที่คาดไม่ถึงอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์เข้ามา บางทีคุณรับมือไม่ทันนะ แล้วก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเกิดความเครียดตามมาได้นะคะ และดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีพิจิกมาทับเนื้อทับตัวคุณในครั้งนี้เนี่ยก็ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ สถิตอยู่ที่ราศีพิจิกก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาเดินวิปริตค่ะ ดาวพระพุธเดินไม่ปกติค่ะ มีการโคจรที่ผิดเพี้ยนไป ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะการเงินการทองก็อาจจะติดขัดบ้างนะ หมุนเงินไม่ทันไม่คล่องตัว หรือว่าใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนเกี่ยวกับการงานค่อนข้างมาก แล้วเงินหมุนกับงานอื่นๆอาจจะไม่ค่อยมี คุณต้องวางแผนการเงินการทองค่ะนะคะชะล่าใจไม่ได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าเกิดว่าหมุนเงินไม่ทันขึ้นมามันมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะต้องไปหยิบยืมใครบางคนน่ะนะคะ หรืออาจจะช็อตได้ในบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องรอบคอบให้มากนะการใช้เงินนะ และในระยะนี้ไม่เหมาะที่จะไว้ใจใครค่ะ ดาววินาศมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้นะ อย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ ให้ใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็พยายามทำธุรกรรมต่างๆด้วยตัวเอง อย่าไหว้วานคนอื่น ถ้ามันเป็นงานสำคัญหรือธุรกรรมที่สำคัญ ให้จัดการด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ